ไพ่ราชินี ถือถ้วย Queen of Cups บนบัลลังก์ริมทะเลราชินี ผู้ถือถ้วยศักดิ์สิทธิ์ในมือ เธอคือ Queen of Cups ผู้เปี่ยมด้วยความอ่อนโยน และความเข้าใจในหัวใจมนุษย์ ราชินีเซราฟิน่าเป็นสัญลักษณ์ของหญิงสาวผู้มีหัวใจอ่อนโยน และเต็มไปด้วยเมตตา เธอใช้สัญชาตญาณและความเข้าใจในจิตใจมนุษย์ในการดูแลผู้คน แง่คิด ไพ่สอนว่าความเมตตาและการฟังอย่างเข้าใจคือพลังแห่งราชินี เซราฟิน่ารักคู่ของเธอด้วยความจริงใจและเข้าใจ เธอไม่พยายามควบคุม แต่เลือกโอบกอดและสนับสนุนหัวใจของเขา แง่คิด ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการโอบรับและสนับสนุน บางครั้งคู่รักของเธอหวั่นไหวและไม่มั่นใจ แต่เซราฟิน่าใช้ความอ่อนโยนปลอบโยน ไม่ใช่การตำหนิแง่คิด การเยียวยาด้วยความเข้าใจทำให้ความรักยั่งยืน เซราฟิน่าก่อตั้งสถานเยียวยาเล็กๆสำหรับผู้คนที่ทุกข์ใจ เธอใช้ทั้งสัญชาตญาณและความเมตตาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ แง่คิด งานที่เกิดจากหัวใจจะเป็นแสงสว่างให้ผู้อื่น มีบางคนไม่เข้าใจ คิดว่าเธอทำไปเพราะฝันเกินจริง แต่เซราฟิน่ารู้ดีว่างานที่เธอทำไม่ใช่เพื่อชื่อเสียง แต่เพื่อจิตวิญญาณแง่คิด คุณค่าของงานไม่อยู่ที่คำยกย่อง แต่อยู่ที่หัวใจที่ส่งต่อ แม้เธอไม่ได้ร่ำรวย แต่การงานที่เต็มไปด้วยความเมตตาทำให้ผู้คนศรัทธาและตอบแทนเธอด้วยความจริงใจ แง่คิด การให้ด้วยใจจะนำการได้รับกลับมาอย่างงดงาม แม้จะมีช่วงที่ทรัพย์น้อย เธอก็ไม่หมดศรัทธา เธอเลือกใช้ทรัพย์ที่มีอย่างรู้คุณค่า และจักรวาลก็มอบกลับคืนเสมอ แง่คิด การเงินมั่นคง ไม่ใช่การมีมากที่สุด แต่คือการรู้จักคุณค่าของสิ่งที่มี โซราฟิน่าได้รับการยอมรับในฐานะผู้ที่มอบความอบอุ่น และความเข้าใจแก่ทุกคน เธอพบความสุขแท้จริงในหัวใจที่เต็มไปด้วยเมตตา แง่คิด หัวใจที่เต็มด้วยความรัก คือสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เสียงจากราชินีถ้วยกล่าวปิดท้ายว่า ความรักต้องอ่อนโยน และเข้าใจการงานที่ยิ่งใหญ่คือ การเยียวยาผู้อื่น และการเงินจะมั่งคั่งเมื่อเจ้ารู้จักให้ด้วยใจ ไพ่ Queen of Cups สอนว่า พลังที่แท้จริงคือ หัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตา และสัญชาตญาณแห่งรัก